จากที่เคยถูกมองว่าเป็นบริษัทที่มีความสำคัญต่อทั้งอเมริกาและจีน ถึงขั้นที่บางคนหวังว่า Apple จะเป็นตัวกลางช่วยลดความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจได้ แต่ตอนนี้สถานการณ์กลับตาลปัตรครับ Apple กลายเป็นบริษัทอเมริกันที่ได้รับผลกระทบจากสงครามการค้ามากที่สุดไปซะแล้ว โดยสงครามการค้าที่อเมริกาเขาเปิดขึ้นมาเนี่ย มันส่งผลกระทบ 2 เด้งต่อ Apple เลยครับ เด้งแรกภาษีนำเข้าที่สูงขึ้นในอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของ Apple จะทำให้ต้นทุนการผลิต iPhone และสินค้าอื่นๆ พุ่งสูงขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ เด้งที่ 2 จีนก็เป็นตลาดใหญ่อันดับ 2 ของ Apple และล่าสุดเขาก็ตอบโต้สหรัฐด้วยการขึ้นภาษีนำเข้าเช่นเดียวกัน ข่าวความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนทำให้มูลค่าตลาดของหุ้น Apple หายไปกว่า 3 แสนล้านดอลลาร์แล้วนะครับ ที่ Apple ดูเหมือนจะได้รับผลกระทบหนักกว่าบริษัทเทคอื่นๆ เพราะ Apple พึ่งพารายได้จากฮาร์ดแวร์อย่าง iPhone มากเป็นพิเศษ เรื่องนี้ถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่หลวงของทิมคุก CEO ของ Apple เลยครับ เพราะที่ผ่านมาเขาขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการประนีประนอม และบริหารความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างประเทศ แต่ครั้งนี้ดูเหมือนจะหนักหนาสาหัสจริงๆครับ ปัญหาภาษีรอบนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดครับ เพราะมันไม่ได้กระทบแค่การผลิตในจีนเท่านั้น แต่มันยังลามไปถึงประเทศอื่นๆ ที่ Apple พยายามจะย้ายฐานการผลิตไป เพื่อลดการพึ่งพาจีน เช่น อินเดีย เวียดนาม ก็โดนหางเลขเรื่องภาษีไปด้วยเหมือนกัน เรียกว่า Plan B ที่วางไว้ก็เจอปัญหาซะแล้ว Apple อาจจะต้องหา Plan C มาใช้อย่างเร่งด่วนครับ คำถามสำคัญคือใครจะแบกรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมหาศาลนี้ มองไปยังทางเลือกแรก Apple จะผลักภาระให้ผู้บริโภคไหวหรอครับ หลายคนก็คิดว่ายากครับ เพราะว่า iPhone ปัจจุบันราคาก็สูงลิ่วอยู่แล้ว แถมยอดขายก็เริ่มนิ่งมาสักพักแล้ว การขึ้นราคาไปอีกอาจจะทำให้ลูกค้าหนีหายไปได้ง่ายๆ หรือถ้ามองอีกทางก็คือ Apple จะแบกรับภาระนี้ไว้เอง นักวิเคราะห์ก็มองว่าภาษีอาจจะทำให้กำไรขั้นต้น Gross Profit Margin ของ Apple ลดลงจากราวๆ 46% เหลือ 40% และกระทบกำไรต่อหุ้น EPS ได้ถึง 20% ในปีนี้เลยทีเดียว สำหรับนักลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐได้ยินแบบนี้แล้วก็คงหนาวๆกันเลยใช่ไหมครับสำหรับหุ้นนี้ แม้ Apple จะมีกำไรสูงพอที่จะรับแรงกระแทกได้ดีกว่าคู่แข่ง แต่ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่มากครับ หรือไม่งั้น Apple เนี่ยก็อาจจะต้องไปกดดันให้ซัพพลายเออร์ช่วยแบกรับต้นทุนบางส่วน ลดราคาส่วนประกอบของ iPhone บางส่วนให้บ้างนะครับ ความเสี่ยงยังไม่หมดนะครับ เรามาดูความเสี่ยงหลักๆในฝั่งจีนบ้างครับ ข้อแรกเลย ภาษีตอบโต้ของจีนเนี่ยอาจจะทำให้ส่วนประกอบบางอย่างที่นำเข้าแพงขึ้น เช่น การส่งกระจก Gorilla Glass ที่ผลิตในอเมริกาเข้าไปประกอบเป็น iPhone ในจีน ข้อ 2 ครับ จีนอาจจำกัดการส่งออกแร่หายาก Rare Earth ซึ่งอาจกระทบซัพพลายเออร์ของ Apple ได้ครับ ข้อ 3 ครับ ยอดขายในจีนของ Apple เนี่ย โดยตอนนี้มันก็ลดลงอยู่แล้วนะครับ แต่สงครามภาษีเนี่ยอาจจะทำให้ผู้บริโภคชาวจีนเริ่มต่อต้าน Apple มากขึ้นไปอีก เพื่อแสดงความไม่พอใจต่ออเมริกา ประกอบกับแบรนด์เจ้าถิ่นอย่างหัวเว่ย Oppo และ Xiaomi เขาก็แข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆครับ ข้อสุดท้ายครับ ตอนนี้มีข่าวลือว่าทางการจีนอาจพิจารณาสอบสวน Apple เรื่องการผูกขาดตลาดด้วยการคิดค่าธรรมเนียมใน App Store ซึ่งฝั่งจีนเขาก็อาจจะเอาเรื่องนี้มาเป็นอาวุธในการเจรจาต่อรองหรือต่อสู้กับสหรัฐนะครับ แล้ว Apple ก็จะกลายเป็นเหยื่ออีกครั้งนะครับในสงครามการค้าครั้งนี้ได้ แล้วทางออกคืออะไรครับ หลายคนก็คงอยากจะถามนะ จะย้ายฐานการผลิตกลับอเมริกาเลยดีไหมครับ อย่างที่ทีมงานทรัมป์เนี่ยเคยเสนอมาบ่อยๆอยู่แล้วครับ จริงๆ ถ้าพูดถึงด้านการเมืองเนี่ยมันอาจจะฟังดูดีครับ แต่ทำจริงในด้านของเศรษฐศาสตร์ในด้านของ supply chain เนี่ยมันยากมากครับ การจะสร้างระบบการผลิตชิ้นส่วนไฮเทคและ supply chain ที่ซับซ้อนแบบที่มีในเอเชียขึ้นมาใหม่ในอเมริกา ต้องใช้ทั้งเวลาและเงินทุนมหาศาล รวมถึงเทคโนโลยีขั้นสูง นักวิเคราะห์บางคนประเมินว่าถ้า iPhone ผลิตในอเมริกา ราคาอาจพุ่งไปถึง 3,500 ดอลลาร์ หรือพุ่งเกินแสนกว่าบาทไปเลยทีเดียวครับ ส่วนคำสัญญาที่ Apple เคยให้ไว้ว่าจะลงทุนในอเมริกามหาศาล ถ้าใครได้ติดตามข่าวล่าสุดนะครับ ก็จะจำได้ว่า Apple เขาประกาศลงทุน 5 แสนล้านดอลลาร์ใน 4 ปี เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานในสหรัฐอเมริกา แต่นักวิเคราะห์ก็มองว่าเป็นการสร้างภาพมากกว่านะครับ เพราะในทางปฏิบัติจริงเนี่ยยังไม่เห็นการลงทุนใหญ่ๆ ที่เกิดขึ้นจริงจังเลยครับ แล้วไอ้เงินทุน 5 แสนล้านดอลลาร์ที่ Apple พูดถึงขึ้นมาเนี่ยนักวิเคราะห์บอกว่ากระแสเงินสดของบริษัทเนี่ยยังมีไม่พอเลยด้วยซ้ำครับ แล้วถ้าใครจำกันได้ครับ Apple เนี่ยเขาก็เคยมีการประกาศลงทุนแบบนี้มารอบหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนที่จะเกิดการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐรอบล่าสุดด้วยซ้ำแต่สุดท้ายรอบนั้นมันก็ไม่เกิดขึ้นเหมือนกันครับ ตอนนี้ Apple กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทั้งแรงกดดันจากภาษีในตลาดหลัก ความเสี่ยงในตลาดรอง แผนสำรองที่สะดุด และความท้าทายในการย้ายฐานการผลิต แถมยังมีเสียงวิจารณ์เพิ่มเข้ามาอีกว่าผลิตภัณฑ์หลักอย่าง iPhone ในช่วงหลังๆ เริ่มดูซ้ำซาก ไม่ค่อยมีนวัตกรรมใหม่ๆ มาดึงดูดใจเท่าที่ควร ความหวังเดียวของทิมคุกในตอนนี้อาจจะเป็นการเจรจาให้ Apple ได้รับการยกเว้นภาษีเป็นกรณีพิเศษ แต่ในยุคที่สงครามการค้าดุเดือดแบบนี้ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่าจะมีใครได้สิทธิพิเศษนั้นไปบ้างหรือไม่